สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon The Last Fire Red เวอร์ชัน อ่า เมนะ ข้อความจากเม จะกลับมาในคันโตในเร็วๆนี้ เออ มีแค่นี้แหละ บอกเราทำไมฟะ ไม่ได้อยากรู้เลย ว่าแต่มันไปไหนอะ <laughs> มันไปไหนเรายังไม่รู้เลยนะ อยู่ๆมาบอกว่าจะกลับคันโตเร็วๆนี้ เอ้ยทุกคน ไอเทม รันนะ ไม่ชู้เสียเวลา มีโปเกมอนดักด้วย น่าจะเป็นไอเทม Z นะ อควาเทลไปแล้วก็ แล้วก็บาแตงนะ ไม่ค่อยแรงเลย ดาก็ลัดนะ แล้วก็เปลี่ยนโปเกมอน ออกมาวินดี้ ลดพลังโจมตีไปก่อนเลย โอเค ลงไปตัวละ ดาก็ลัด แล้วก็ Flamethrower เรียบร้อยนะ รันไปนะ มันเป็นแม่เหล็กนะ มันจะดูดเราลงไปข้างล่างเรื่อยๆ รันไป จะเอาไอเทมนะ เอ้ย อีกแล้ว เจ้านกสามหัว ได้มาแล้ว เป็นท่าแซดของประเภทสายฟ้านะ เฮ้ย มีมิคิว รัน ไม่จงไม่จับหรอก เอ้ย โห เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้ ดีนะเราไหวตัวทัน เกือบโดนท้าสู้ มาเดินสายกลางดีกว่านะ อ่า เป็นไง จักรยานของเรานะ เฟลปะ ไวมาก วิสพรีส ไปกันเลย ไอเทมนะ โอเค เดี๋ยวผมไอ้นี่ดีกว่า อ้าว ผมมากดไลค์เนี่ย ผมก็ว่าอยู่ อะไรมันขึ้นฟะ เดี๋ยวเราเรียนท่าแซดไปก่อนเลย ตอนนี้ เดี๋ยวลืมนะ แซดสายฟ้า กิฟให้กับเอลบู โอเค ไป เอ้ย ไดนาแม็กแบทเทิล ไม่มีตัวอะไรอยู่อ่ะ อืม เกือบแล้ว เออ ทำไมเมื่อกี้มันไม่เห็นเราวะ มันวิ่งตามเราขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่มีนะ เออ ไม่มีอะไร อันนี้เรียนท่าวนแท็กเตอร์นะ สำหรับปิกาจู โนไปนะ เราไม่มีปิกาจู ไปกันเลย ลุยกันต่อ เอ้ย ใครติดต่อมาเนี่ย เออ มันบอกว่ามันพบเห็นซาเชียนนะ บนถนนหมายเลขสิบหก เห็นด้วยตาของมันเองเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองเปิดแมปดู ซาเชียนนี่เป็นโปเกมอนในตำนานนะ มันบอกให้เราลองเปิดแมปดู นี่เราเจอแล้วทุกคน มีจริงๆด้วย ซาเชียน แต่ว่าตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลขสิบนะ โอเค เลยกันตรา อืม มาถึงเมืองใหม่แล้วนะ เมืองนี้จะมีสอง เอช เอ็ม นะ ถ้าจำไม่ผิด ตรงไหนฟ้า เออ หรือเราจะไปสู้ยิมกันก่อนอะ เอ้ย อันตาโฮ ลุยกันเลยดีกว่านะ อันตาโฮ ในนี้มีตัวอะไรเนี่ย ไม่มีโปเกบอลไว้ให้ข้างหน้าด้วยนะ เอ้ย เชมินเหรอ โอเค ใช้นี่ไป เจอกับเชมินนะ เชมินตัวนี้จะเป็นฟอร์มพื้นดินนะ โปเกมอนเชมินนี่จะมีสองฟอร์มนะ มีฟอร์มพื้นดินกับฟอร์มท้องฟ้า อันนี้จะเป็นฟอร์มพื้นดิน จับด้วยอะไรดีเนี่ย เบสบอลไป ดูเทสพีแล้วด้วย จับด้วยแกนบอลนะดีละผมว่า เลเวลห้าสิบนะ โอ้ยคิดว่าได้แล้วนะเมื่อกี้ ดูเทสพีเราอีกแล้ว ไอ้บ้า มามามา มันต้องจับได้สิ แตกรัวๆเลยโปเกมอนเรา เราจะโดนดูดทุก turn นะ เอช พี ไม่กล้าตีอ่ะ ถ้าเราตีมันจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนนะโปเกมอน ปล่อยให้ตายไปเลย โอเค ลงไปละ เหลือสามลูกแล้วอ่ะ ได้แล้ว ก็อตช่า สักทีนะ ไม่ตั้งชื่อ โอเค ได้มาแล้ว ตัวนี้จะเป็นโปเกมอนในตำนานนะ เชมิน มา เรียบร้อย อืม เราจะไปสู้ยิมกันก่อนดีหรือไปไหนดีเนี่ย สู้ยิมก่อนหรือไปเอาท่า เอช เอ็ม ก่อน เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์นะ เฮ้ย อะไรอะ เซเรน่าเหรอ มีอหยัง ฮะ ไม่เจอกันนานนะ สบายดีไหม เออ ฉันได้ยินข่าวมานะว่าคุณ เออ ร่วมมือกับเทรนเนอร์ เทรนเนอร์คนหนึ่งจัดการทีมแมกมากับทีมอัลฟาไปได้ อ้าวซาโตชิก็มา เออมันบอกว่ามันเคยเจอกับเราบนถนนหมายเลขสองนะ เจ้าซาโตชิ มันพาเพื่อนมันมาด้วยนะ อ้าว เจ้าฮิโรชินะ โอเค มากันทำไมเนี่ย ดูเหมือนจะมีเรื่องนะ ต้องไฟแล้วล่ะทุกคน มา จะสู้กันใช่ไหมล่ะ Battle start รอบนี้มันเรียกเพื่อนมาเลยนะ ซาโตชิ เคยโดนเราตบไปแล้วทั้งคู่นะ ไอ้สองคนนี้ เปลี่ยนโปเกมอนดีกว่านะ โอ้โห โปเกมอนเราเป็นสามตัวนี้ซะได้ ไคริวเราไม่มี เอช พี ด้วยทุกคน อะไรกันฟะ ต้องให้เซเรน่าแบกแล้วล่ะ ดูทรงละ <laughs> ก็ไคริวเรามันไม่มี เอช พี อ่ะ ทำไงได้แล้วนี่อ่ะ <laughs> ใครจะรู้ว่าว่าจะโดนดัก สวยเลย ใช้คงเคว้งไปเลยนะ ถ้าใช้ท่านี้นี่เซเรน่าโดนด้วยนะ คงเคว้ง โอเค ล็อกคิวไป ล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง เลเวลบันติลาเรามันยังน้อยอยู่นะ เซเรน่าก็เมกาครับ อย่าไปหยอง อย่าไปยอม อือหือ โดนลุมทุกคน ไม่สามารถฟื้น เอช พี ได้ด้วย สวยแล้ว โห โปเกมอนมันเหลืออีกตั้งหลายตัว ว้า ฝากที่เหลือด้วยเซเรน่า <laughs> สู้ไม่ไหวอ่ะ มันขี้โกง <laughs> รอบนี้เราต้องให้เซเรน่าแบกนะ ครั้งก่อนเจ้ากรีนแบกเรานะ ใครจะไปรู้ฟ้าว่าจะโดนดัก กำลังจะเข้าไปฮิวโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่แล้วเชียว แพ้ รอบนี้เราแพ้นะทุกคน โอ้ย แพ้ให้กับเจ้าซาโตชิกับฮิโรโตะ เอ้ย ฮิโรชิ ไม่เป็นไรนะ แพ้มันก็ให้หินเมกามานะ ได้หินเมกามาสองอันเลยนะ แพ้ ขอโทษด้วยเซเรน่า แล้วก็เซเรน่าให้เป็นไอเทม Z นะ แต่ว่าเป็นของประเภท Fairy ซึ่งเราไม่มีเลยนะ ในปาร์ตี้โปเกมอนประเภท Fairy คุณจอยรักษาให้ที thank you มีไอเทมแมนในนี้ ได้มาหนึ่ง full heal เดี๋ยวดูเชมินหน่อยนะ ผิดผิดดูในนี้สิ เชมิน ประเภทหญ้า เอ้ย มีท่าอะไรเอ่ยด้วย <laughs> ท่าอะไรเอ่ย มีลิปซีนะ เป็นท่าเมล็ดกาฝาก แล้วก็มีท่าฟื้น เอช พี นะ อู้ stat ขึ้นร้อยหมดเลยนะเนี่ย น่าใช้อยู่ แต่ว่าเรามีโปเกมอนประเภทหญ้าแล้ว ไม่จำเป็นนะ ขี้เกียจเก็บเลเวลด้วย ไอเทมเมกานะ เมื่อกี้เราได้มาจากซาโตชิ แล้วก็ฮิโรโตะ เอ้ย ฮิโรชิ รอบนี้มันทำสำเร็จนะ มันตบเราได้รอบนี้ อันนี้น่าจะเป็นของแกนก้า เอ้ย แต่อันนี้เป็นของลิซาดอนวายนะ โอเค ได้แกนก้ากับลิซาดอนวายมา เมืองนี้จะมียิมด้วยนะ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยสู้นะ เอ้ย หรือสู้เลย สู้เลยดีกว่า มา ไม่ต้องไว้ค่อยสู้หรอก ตอนแรกกะจะไปเอาไอ้นี่ก่อนนะ กะเอา เออ เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวปรับทีวีก่อน ปรับเป็นปิดการใช้งานกระเป๋าไว้นะ โอเค จะได้ไม่ต้องหงไม่ต้องหิวนะ ขอเก็บเลเวลกับลูกกระจอกด้วย ถ้าเอาคอนเทล หลับไปแล้ว วินดี้มาดีกว่า Flamethrower ตอนแรกนี่ผมกะจะไปเอาท่า เอช เอ็ม ก่อนนะ แล้วค่อยมาสู้ยิม แต่ไม่เป็นไร เราไฟก่อนแล้วกัน ไม่เปลี่ยน ตัวสุดท้ายแล้ว แมลง แมลง เขาเรียกแมลงอะไรวะตัวนี้ <laughs> แมลงเต่าทอง เออ เรียบร้อยไปแล้ว มา Battle Start มีตัวเดียวนะ ยิมนี้น่าจะเป็นยิมโปเกมอนประเภทพิษนะ เอาเลดไป โอเค เรียบร้อย สลับโปเกมอนนะ วินดี้ตัวแรกไปเลย มาลุยกันต่อ Battle Start Flamethrower Outrage Outrage นี่มันจะใช้ต่อเนื่องนะท่านี้ แล้วมันก็จะมีผลทำให้โปเกมอนเรามึนด้วยนะ แบบว่า เออ นั่นแหละ ข้อเสียแหละ เมกาโอดินนะ คงเคว้ง ท่าทานไป ท่าทานนี้ก็จะเหมือนกับเอาเลดเลยนะ มันจะตีต่อเนื่อง แต่ข้อเสียก็คือจะทำให้เรามึนนะ ล่วงไปแล้วโปเกมอนเรา ตัวเก่งเลยนะ บาแตง ไม่เปลี่ยน บาแตง บาแตงไปรัวๆ โอเค เรียบร้อย มา ไฟต่อเนื่อง บาแตงไปนะ เออ เสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นหวัดอีกแล้ว ทั้งปีเลย เฮ้ย ต้องพูดว่าทั้งอาทิตย์นะ เป็นหวัด เปลี่ยนดีกว่านะ ถ้าประเภทน้ำ โอเค ล่วง ไม่เปลี่ยน ประเภทน้ำไป เรียบร้อย ไม่เปลี่ยนนะ ตัวสุดท้าย เรียบร้อย อาทิตย์หนึ่งนี่ผมจะเป็นหวัดประมาณ สี่วันห้าวันเลยนะ เป็นแบบภูมิแพ้อะมันไม่หายสักทีนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะ อืม รอบนี้ เออ ไอ้ที่พื้นนี่เรามองดีๆ เราจะเห็นนะว่ามันจะมีสีขาวกั้น ถ้าสีขาวกั้นคือเราเดินไปไม่ได้นะ เดี๋ยวอันนี้จะขอเก็บเลเวลกับลูกกระจอกก่อนนะ แล้วค่อยสู้กับโคกะ โคกะหรือเคียว ตีไม่ออกนะ อัพโหลดไป เรียบร้อยไปแล้วตัวหนึ่ง วินดี้เราก็ล่วงอ่ะ ดาวก็ลัดไป โอเค เหลืออีกคนนึงนะ มา battle start เลย มีสองตัว บูมเบสไปเลย แล้วก็เคว้งเคว้ง <laughs> ใช้แต่ท่าที่แบบโปเกมอนตัวเองโดน damage ด้วยนะ เหมือนเดิมเลยนะ ทดสอบความอึดของโปเกมอนเรา <laughs> เรียบร้อย โปเกมอนมันร่วงไปก่อน โอเค เดี๋ยวจะขอไปฮิวอีกทีหนึ่ง เดินเดินกลับทางเดิม เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆ ที่พื้นมันจะมีแบบสีขาวนะ เป็นแบบจุดๆ เป็นวงสี่เหลี่ยมอะ แล้วเราก็ เออ นั่นแหละ คอยสังเกตกันดู มาฮิวเรียบร้อย ลุยกันต่อเลย เนี่ยเราดูดีๆนะ มันจะมีสีขาวเป็นจุดแบบสี่เหลี่ยมอะ ถ้ามันมีเราจะเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีเราจะสามารถเดินเข้าไปได้ มาเจอแล้วถึงแล้วกับโคกะ save แป๊บ มาชูกัน leader โคกะ battle start เจอกับโคกะ หรือเคียวนะคนนี้ Flamethrower ไปก่อนเลย หืมเกือบล่วงนะโปเกมอนเรา เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ไคริวดีกว่า ไคริวเราก็โดนแรงเหมือนกันนะ ใช้ท่าไฟไป ไดนาแม็กไคริว หืม มันกัดเราทุกคน เกือบล่วง โอเค มันล่วงไปก่อน ไม่เปลี่ยนนะ สู้ไปต่อเนื่อง มันก็ใช้ไดนาแม็กด้วย ชี้หายแล้ว เอื้อ โดนไปแล้วไคริว ไดนาแม็กนี่มันอยู่ได้สาม turn นะ ตัวไหนดีเนี่ย ตัวนี้แล้วกัน มา ตัวเก่งเราเลยนะ ใช้ท่าแซดไปเลย อู้เกือบร่วง โดนไปท่าแซดแล้วไป ไม่แรงเลยฟ้า เปลี่ยนเปลี่ยน ประเภทน้ำดีกว่า โอ้เกือบร่วง อ้าวมันคืนร่างเดิมแล้วทุกคน ท่าประเภทน้ำ ยังไม่ทันได้ตีเลย บันติรัสดีกว่า มา เลเวลสูงแล้วนะยิมนี้ โอ้โห ทีเดียวร่วงอ่ะ เพิ่งจะยิมที่ห้าเองมั้งยิมนี้ ทำไมมันเก่งจังฟะ ทันเดอร์บอล ติดช้าไป ใช้ท่าระเบิดตัวเองด้วย โอ้โห ยังเกรียน เหลือสองตัวละ มันเหลือสามตัว บาแตงไป เมกาแกนก้าทุกคน โดนชาโดว์บอลนะ วินดี้ เห็นป่ะทุกคนเราไม่สามารถใช้กระเป๋าได้นะ เพราะว่าผมปิดการใช้งานกระเป๋าไปนะ สวยเลย ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ ไอ้ว่า แพ้ <laughs> สู้ไม่ได้อ่ะ โอเค สู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องไปลองไอ้นี่ก่อน ปิดกระเป๋านะ เอ้ย ไปเปิดกระเป๋า เปลี่ยน เปลี่ยน เปิดกระเป๋านะ โอเค เมื่อกี้ผมปิดการใช้งานไอเทมนะ รู้สึกว่าไม่ work ไม่ work โปเกมอนมันเก่งกว่า มา ขอสู้อีกที ลีดเดอร์โคกะ Battle Start โอเค ใช้ท่า ท่าแซดไปเลยนะ โอเวอร์ได แล้วไป ติดพิษด้วย แจ๋วแมว <laughs> โอ้ย มันไม่ร่วง Flamethrower โคกะใช้อะไรน่ะ ใช้ฮิวแล้วกัน <laughs> มองไม่ทันว่ะ โอเค มา โดนไปแล้วโปเกมอนเรา วิวัฒนาการ แล้วก็ท่านี้เลย เปลี่ยนร่างเป็นไดแม็กนะ ติดแข็งด้วยทุกคน <laughs> แจ๋วแมว อะไรฟะ เสียสิทธิ์ไปสิทธิ์หนึ่งแล้วเนี่ย มันอยู่ได้แค่สาม turn นะ ร่างไดแม็ก ฟูลฮิลอยู่ไหน ฟูลฮิล โอเค ฟูลฮิลอยู่นี่ แกก่อน ใช้แต่ท่าประเภทน้ำแข็งเลย แล้วไปแม็กคิว อะไรติดแข็งอีกแล้ว ดวงเราไม่ดีเลย <laughs> เราเปลี่ยนเป็นร่างไดแม็กนี่คือเราไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ตีมันเลยนะ ติดแข็งสองรอบติด เสียสิทธิ์อะ เสียดายเลย ไม่เปลี่ยนนะ ลุยต่อเลย โค้งเคว้งไปเลย โอ้ทีเดียวร่วง เก่งเกินไปแล้ว ตัวไหนดี ดีมนอแล้วกัน ถ้า ถ้าประเภทน้ำ มันไดนาแม็กนะทุกคน อุ้ย เราโดนต่อยก่อน อะไรฟะ ทำไมท่ามันออกก่อนเราล่ะ โอ้ย ไม่ ล่วงอีกแล้ว เอ้ย อะไรกันเนี่ย สถานการณ์ตึงเครียดตอนนี้ Thunder Ball เราตีมันไม่ค่อยแรงเลยนะ มันตีเราทีเดียวร่วงนะ โอเค เป็นร่างปกติแล้ว Outrage ไปเลย เรียบร้อย ไม่เปลี่ยนนะ Outrage ไปรัวๆเลย อุ้ย แรงอยู่ เรียบร้อย ใช้งานได้อยู่นะ ถ้า Outrage เปลี่ยนเลย เปลี่ยนโปเกมอนก่อน เหลือสองตัวละ เดี๋ยวเราใช้เป็นฮิวก่อนนะ Hyper Potion ให้กับไคริว ไม่เต็มหลอดด้วยนะ เมกาแกนก้า เกือบล่วง เกือบล่วง เอ่อ เอาไง เปลี่ยนโปเกมอนก่อน ไคริววะ เปลี่ยนไม่ได้ทุกคน โอ้โห เปลี่ยนไม่ได้ นั้นเดี๋ยวฮิวให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตัวที่เราคิดว่าจะใช้ประโยชน์ได้ วินดี้ เพราะว่าวินดี้นี่ก็มีท่า Outrage นะ รู้สึกว่าแรงอยู่นะ Outrage ใช้ไปเลย Outrage วู้เป็นไง Outrage มันแรงนะทุกคน ไม่เปลี่ยน มีทางละ มีทางชนะละ อุ้ยมึนไคริว ขออีกที ขออีกทีนึง โอ้ย ไม่ได้ใช้ทุกคน วินดี้มา Outrage ไป โอเค เรียบร้อย ชนะได้แล้ว อ่าฮ่าฮ่าเป็นไง โดน Outrage ไป พิชิตได้แล้วนะ ยิมโคกะ โอเค เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า ชนะแล้ว ได้ ที เอ็ม ศูนย์หก มา เป็นท่า Toxic เป็นท่าพิษนะ เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ยิมเนี้ยทุกคน <laughs> ชนะแล้ว ต้องขอขอบคุณท่า Outrage เลย ดีนะ โปเกมอนเราเรียนไว้สองตัวท่า Outrage หิวกันก่อน thank you คุณจอย แตนแตนแตน ตอนนี้เราได้มาห้าเข็มกัดแล้วทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่นะ ยิมโคกะ ยิมพิษ <laughs> โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ